อ่ะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม ครับอยู่กับนายเทกุดันดมได Channel ครับ YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรนะครับพี่น้อง ครับมื้อนี้กะ พาพี่น้องครับมารอตรงไงตรงหน้าครับมาเบิ่งวิธีเอา อ่าขนอุปกรณ์ครับมา ทีละอย่างพี่น้องวางแผนผิดปีนี้ ปกติสิเอาใส่สิบล้อมาเทื่อเดียวครับ แต่ปีนี้เอาขึ้นเทรลเลอร์ตัวนั้น เอากับบาหลักมาครับ เทรลเลอร์รถเกี่ยว โค้งสั้นครับตัวนี้โค้งยาวกับยางหัวครับมาบ่ได้ต้องไปเปลี่ยนยางใหม่ก่อน ตัวนี้มันโค้งสั้นครับโค้งเจ็ดสิบ ก็เลยได้ใส่อันนี้มาครับ โรตารี่น้องตัวยุ่งก็ว่าสินี่ครับดึงหลอกใส่ อางาขี้เหล็กนี่ครับพี่น้อง <laughs> ที่อยู่วะ หลอกเขาก็เตรียมมานำแล้วครับ อยู่เฮือนก็เอาหลอก ซากเกินครับ เดี๋ยวมาเบิ่งมันสิอยู่บ่พี่น้อง แต่งาใหญ่อยู่ได้ล่ะ เออ งาขี้เหล็กเนาะบ่ฮู้ว่ามันสิแข็งปานใดครับ อันนี้ก็มาเช็คอินอยู่บ้านป้างครับ บ้านป่าลัง เบิ่งหน้าปลาเสียงครับยี่สิบกว่าไร่เลยครับ โอ้แนวบ่สอด มันจะไปลงอยู่นำลุ่มครับ <laughs> อันนี้คือเจ้าของเขา ลอกหน้าดินออกครับ ลอกหน้าดินออก พักพักเดิมมันก็สีนี้ครับเนี่ย มันสี slope ไปเลยครับไปหาคันแท้คันนั้นครับตัวนั้นเป็นหน้าดินเดิมตัวนี้มัน เขาจกออกครับไปขาย คล้ายๆว่าเป็นบ่อดินครับยัง บ่อดินเก่า ขายได้หลายแสนแล้วครับเงินนะ จกจนเมื่อย อ่ะเดี๋ยวมาเอาอันนี้ลงให้เบิ่งครับ เดี๋ยวลงจากไดเนาะ เดี๋ยวสิเอาโซ่ผูกใส่หันครับเออเอาหลอก หลอกดึง แล้วตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่ง เอามุมใด มุมนี้ก็ได้ครับ ย้อนแสงหรือเปล่า โอ้เหมือนเหมือนค่ำๆแล้วครับพี่น้อง เวลาไป สามโมงครับ สิบห้านาฬิกา ฝนตกครับ โอ้ ว่างันเอา ผาน น้องตัวยุงครับขึ้นรถ นี่ผูกใช้งานบกม่วงกัน ใช้ลอกซักขึ้นครับ ไปได้ให้เบิ่งบ่ได้ได้เลยพี่น้องฝ่าหลายฝนทำ เขากะวันแบบ เสี่ยงดวงครับ เมื่อคืนเอากระปลูกลง เสียไปคืนหนึ่งครับตื่นเช้ามาเขาเอาขึ้น ประมาณสองสามชั่วโมงครับ มาปั่นปั่นแล้วก็วันครับ อาจบ่ได้ปั่นถม ปั่นก่อนจังวันพี่น้องบ่รู้ว่าสิเกิดหรือบ่ครับมา รอติดตามมึงเด้อครับ นี่ปั่นไปเจ็ดแปดไร่แล้วครับ มันเหนียวปั่นยาก เหนียวแห้งครับ <coughs> ผ่านไปวานไปครับผมไปเสียงกับวานโอ้ฝ่าเหลืองครับพี่น้องเอ้าฝากกันไหมครับ เดี๋ยวผมสิ ออกเมื่อก่อน ตาเสียงกับสีเมียนรถกัน เอารถหนองตัวยงไปเมียน ฝากไปเที่ยงหลังนั้นครับไปฝากไป ส่วนพวงหลักอะจอดที่ไม่นี่ละ <laughs> นี่ไว้มาสุกเหรียญนี่วะ นี่สุกไปเลยปะ โอ้ มาดูน้ำไหลครับน้ำไหลโอ้เริ่มไหลแล้วครับนี่ ตรงนี้เดียวนะครับนี่กำลังตก เพราะว่า ทางเทิงมันเป็นไฮมันครับ แต่มา ฝนตกน้อยเดียวครับมีน้ำครับผมนาตรงนี้เอาบูยูครับน้ำ ไหลเป็นโศกเป็นห้องไปครับ นี่ฟังนี่ก็ไปของมันจนของนี่ เบิ่งครับน้ำไหล รอบข้างแปลงนานี่มีแต่ไร่มันสำปะหลังครับ มันก็บ่ลงแปลงนาเต็มๆเลยครับพี่น้อง ในความคิดผมนี่คัน คันบ่เทปูนเฮ็ดคลองไว้นี่ บ่ซั่นก็ไถมันเป็นโศกเลยครับเห็นเป็นห้วยไหลออกไปเลย <laughs> ซั่นบ่อยู่ครับ เพราะน้ำบ่อยู่ดอก ฝนตกน้อยเดียวครับคันแท้ขาดครับขาดม้วนขาดหน่อยๆเด้ ล้มรถหมดแล้วครับ อย่างหน่อย นี่ทั้งเรื่องก็เป็นแป้งมันเบิด เออ น้ำก็ไหลลงไปโฮมอยู่นี่ครับนี่เบิ่งน้ำไหล นี่แค่จุดเดียวครับมันมีหลายจุดพี่น้อง แล้วก็แป้งนี่ก็แม่นเบิดครับนี่ไปสุดปูนปูนลาดมัน เบิ่งเบิ่งเอ้ย หมดแล้วครับเสียคันแท้มาอยู่ได้ยังไง ฝนตกบอลพอสามนาทีอยู่ ครับ มันหมอนบ่แม่นว่าตกแห้งนะครับพี่น้องคันหน้าธรรมดาก็สิบ่หงเร็วปานนี้ดอก อันนี้ทั้งรอบนี่ครับบ่ต้องการน้ำครับมันเป็น <laughs> ให้มันก็ว่าละ ผู้ใดก็บ่ได้กักกักเก็บน้ำไปดอก แล้วก็ปล่อยลงให้หน้าพุ่นละครับ โอ้ มาโหดครับฝนปีนี้ สิได้เกี่ยวเขาบ่เนาะเขาบ่เกิด เดี๋ยวสิมาอัปเดตพี่น้องเบิ่งครับวิธีการหว่าน <laughs> อัปเดตไปเรื่อยๆครับ จนว่า สิเกิดหรือบ่เกิดพุ่นละ นี่ครับน้ำเต็มร่องมัน สิไหลลงไปหน้าพุ่นละครับ หน้ายี่สิบกว่าไร่กำลังหว่านได้เจ็ดแปดไร่มั้ง โอ้จังไดเนาะ เสียงดวงไปครับบ่เกิดก็สร้างมันเดี๋ยวสิเฮ็ดไปเฮ็ดอ้อยต่อครับ ภารกิจยังหลายอยู่ หว่านไว้เลย น้ำก็เป่งมันขาดไว้เลยครับ มันไหลตลอด <laughs> อันนี้ก็เป็นลานมันโศกสมใจครับผม พอลานมันโศกสมใจก็เลี้ยวเลี้ยวขวามือก็สิเป็นอ่าพรสวรรค์หรือว่าบ้านตบหูครับ เลี้ยวซ้ายออกไปก็เป็นดงสว่างครับ เส้นดงสว่าง อ่ะพอกันไหมครับผม ฝากกดติดตามครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม อยู่บ่ละบ้านแบบ แม่วันเฮือนแล้วบ่เห็นผ่าน งานเขาครับ